ลูกเอ้ย เฒ่าเอ้ยอยู่ใส่นอเฒ่าเอ้ย เฒ่าปุ้มปุ้ยเอ้ย
เหลือใจเอาเนี่ย มาตาควร ตาเลียลากาสิทธิ์นอนแน่นิ่งคน มานิ่งบ่มีหัว แล้วลาโล
เป็นหยังไปดีล่ะเอ้ยแม่แห่งมีลูกผู้เดียวเท่านี้
โอ้ยคนมาตีบ่มีเจ็บตีไฟ บ่จับอ่อน
ผู้ใดอยู่ใส่บังซอยข่อยในเด้อแม่ใหญ่บ้านสงย่างเอ้ย
อ่อนลำซ้อนเดี ยินแต่เสียงมันหนาพอย ฟังเมืองเสียงบอยบอยปานนกเข้ากัน ทาง
ไปอยู่ใส่เนาะ
โอ้ยขึ้นเสือว่าสังขารแย่กันโอ้ พอได้ ให้ก็ได้พอ ให้อะไรให้ นายมนุษย์
มานานมาแท้เนาะว่าแม่นลม
เออ อาทิตย์จันทร์ขึ้นข้าง ตะวัน ออก
เสือก็บ่เป็นแห้งป่านนี้เนาะลูกข่อย
อี บ่งบอกการเกิดของสัตว์สา
พอแห้งบ่อยู่มันคือเป็นแห้งบ่สมือแท้เนาะบักหลาเอ้ย
เดี๋ยวก็เคลื่อนเลื่อนลับไปไม่ กลับมา โอ้ ชีวาของเราโอ้ คงเป็นเช่นเดียว กัน โอ้ความตาย นะ เอ่ยจะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มา จุราชทำให้ เราต้อง จากกันโอ้ วันวานยังหวานอยู่ โอ้ ใจ โ
แม่สิพาไปหาหมอเป็นตา
เสียดาย
ใหญ่บันสงย่างเป็นซอยอยู่ดอกแม่สิพาเจ้าไปหาหมอบักลาเป็นตาท่านบ่ลูก หันใจย่าๆไว้บักลา
เสีย ดายเด้อ ชีวิตคน เป็นอาเวนความ แต่งจะมาต้องเห็นโลกหน้าก็บุญข้าบ่สูง ตลอดวันเรายันลุงแจ้งอุงอาการเสริมสร้างเอาอาการเป็นปางตายได้ส่วนสนโอน โอน
อย่าเป็นอย่างไปตอนนี้เด้อพอว่าท่านมา ล่ะ
ว้าวแล้วนอนรอกินหน้าก็เลยเงือนด้วยใจเงากะนานองค์พระพุทธเจ้าเสด็จเคลื่อนดอกสูง
จังไดเนาะเท่านั้นเนาะว่าเป็นลมขุมยาตายแล้วเนาะ
พระ สมีสัตว์ งเก่งองค์เอาอันทรงสาย มาตาคนตานี้เลี้ยวไปพอพระโคเกินมองจอง พ่อขวางเอาเป็นคนใบแต่ทำเกียรตินี้โอกาสลูกจังพ่อมีสิได้ไปกราบไหว้พระองค์เจ้ามาอายา ลา นกะบ่ได้ให้แนวเบียดอาบอกคือเกินโชคฟังเอาเดือเกินที่ได้พอพุทธเจ้าองค์ลำก้อนสิตาย แต่ว่าไหนรอตอนนี้มือกำขวานอ้อกำสายเท้ากะโยกบ่มีไฟเสียไว้องค์เอาพระสามอามา
ล่ะเอ้ย มีเหียมีแห้งแต่ว่าต้องโยกดอกพระพุทธเจ้าท่านเสด็จผ่านเฮือนเฮาเดี๋ยวแม่สิจับมือเจ้าหล่ะเอ้ย
เสียไว้องค์เอาพระสัม ศาสดา บ่มีได้
พอใจว่าเอาโลดนั่นทอลูกหลาเอ้ย
ข้าขอ ใจน้อมก่อนทำอันล้ำค่า มาโนบวกทางเอาข้ามาทำมังลูกเอาใจต่อตั้งถึงแต่ก่อนสิตาย
มาทันบ่เนาะเฒ่าปุยปุยเอ้ย
เมื่อตายเราไปสิ้นเพียนไปเทวโลกโย ลูกนี้ หมื่นล้านแต่ปานปอปอปะโก ว่าเอา พุทธองค์พระพุทธเจ้า นาเงืดอัศจรรย์ว่าแล้วอันโน ลังป่า เนี่ย
เอ้ยลูกหลา
เนี่ย
ไม่อย่างมันเป็นจังซี่ล่ะลูก
ว่าแล้วอันเลย ลังป่าได้เศร้าลง อยู่ที่
เอ้ยไปอยู่ใส่น้อมาซอย
พ่อมานานมา
ลูกข่อยแหน่ซอยมาตะกุนทาลีแหน่เป็นตาท่านบ่ลูก
ล มหายใจ เท้าเรือน้อย พ่อมานานมาเถอะ
โอ้ยจะไปเห็นอย่างอยู่ดอก
ดวง
แม่กะแนมทาง
วิญญา ณ
ละเฒ่าเอ้ย
เอ้ยเสอดลอย นิรันดร์ที่เรื่อง
โอ้ย เห็นใจลูกบ่น้อเฒ่าเอ้ยเฒ่า
โอ้ ลาเอ ลูกชายน้อยเมียนเท้าตายว่า ลา เด้อ
เป็นหยังไปเด้อล่ะเด้อ ฉันบ่มีเจ้าแม่ก็อยู่บ่ได้ดอกลูกหลาน ลี มาตากุนทาลีโอ้ย ตายแล้ว ตายอีหลีตัวละใหญ่เอ้ยตายอีหลีแล้วบาดนี้ลูกข่อย มันคือนั่นมากแต่น่ะลงขุมยาตายแล้วบ่เท่าปุ้มปุ้ยนั่นนะ เอ้ย ว่าแล้วว่าแล้วว่าสิบ่เห็นใจลูกตัวบักลา ตายอีหลีตัวละ